เนี่ยเธอเห็นขาอ่อนอันเย้ายวนของเราปะ
ไม่สนไม่สนไม่สน ออกไปก่อนค่อยสนออกไปก่อนออกไปก่อนค่อยสนตอนนี้ไม่สนไม่เอาไม่พูดเมื่อกี้เราคือลงเขตบิมาซากิแล้วเราจะไปอยู่ข้างใน
เฮ้ยถ้าเราไปอยู่ข้างในแกจะทำอะไรเราวะ
ทำ
ตบปุ๊บก็ไหนก็ได้
ไม่ตบ เฮ้ยข้างบนมีตัววะน่ะเฮ้ยเราต้อง number one ว่ะในเขตบิมาซากิ อะไรวะ
คิดว่าเราจะรอดเหรอ
เฮ้ย ชักชักชักยิงชักยิงชักยิงยิงอีกยิงอีกชักยิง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 อีกยิงยิงยิงอีกยิง เอาดาวเหรอเอ้าดาวตอนไหนวะ อ้อมอ้อมยิงอ้อมตายไอ้ นี่ตามแผนนะ
ตามแผนเหรอทำไมเป็นแผลทำไมเป็นแผลเป็นอะไร
นี่หูใช่ไหม ช่วยบอกทีนี่หู
เอ้าถ้าไม่ใช่หูจะเป็นอะไรอ่ะ เราจะไม่หวดนะคะเราจะไม่หวดนะคะจังหวะนี้เราจะไม่หวดนะคะ
อ้อมโดดทำไม ไอ้อ้อม อ๋อจะได้เร็วๆอ๋อพี่เข้าใจน้อง
ชอบเร็วๆอ่ะเร็วๆมันแตกเร็วนะ
มาถึงอะไรอ่ะ
เนี่ยเล่นเกมแตกนั่นแหละ
อ๋อนึกว่านั้น
ทำไมอันไหนเหรออันไหนเหรออันไหนอร่อยอันไหนเหรอ
อันนั้นแหละอันที่คิดนั่นแหละ
ชาเป็นคนใส
ๆ
ไสยศาสตร์ เล่นบ่อยมากเลยแบบเวลาผู้ชายไม่หลงเนี่ยคือแบบอุ้ยปาใส่ปาใส่เลย
เชื่อนะ
เชื่อ
เชื่อหมดอ่ะบอกเลย
แก เราจะบอกอะไรแกแล้วแกแบบ ได้เว้ย ถ้าเกิดแบบว่าเราเป็นคนที่สวยมาก เชื่อเราใช่ปะ
ไม่เชื่ออันนี้ไม่เชื่อ
<laughs> ไหนบอกว่าจะบอกอะไรก็เชื่อไหม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
นี่เธอขี้จุเรานี่นะขี้จุปีบีขี้จุตะละลาจุ
เจอเบเบเจอตะละลา
ขี้จุตะละลา เดี๋ยวเราต้องทำภารกิจของพีให้เราให้สำเร็จนะคะแล้วเราก็จะไปแบบ
ไปนอน
กระแตแหล่แรดได้
แต่แหล่แรดคืออะไรวะ
กระแตแหล่แรดก็แบบ ก็แบบ
เฮ้ยช่วยหน่อย
ขอ
ช่วยหน่อย มาอยู่ข้างใน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยใช่ป่ะไม่ต้องช่วยแบ็คโอเค
ช่วยแบ็คหน่อยครับ แบ็คโดนช่วยแบ็คหน่อยครับมันอยู่ในเต็นท์น่ะอยู่ในเต็นท์ อยู่ในเต็นท์ช้างอยู่ในเต็นท์เนี่ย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 
มาเราจะเปิดพร้อมกันนะจะเปิดพร้อมกันนะ
เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหายเฮ้ย เฮ้ย
หายไปได้ไงวะ
ไม่หายไปไหนวะ เฮ้ย
มันหายไปได้ไง
อาจจะมีบางงานไปเฮ้ยตามแผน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 ออมเข้ามาออม
ตามแผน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 
ออมเข้ามา
เข้ามาแล้วไง
เรียบร้อย
ลงมา อะไรวะทำอะไร
เรียบร้อยออมคุ้มกันไว้อย่าให้เขาออกไปได้
แกจะทำอะไร
<sighs>
อืม
เอาดิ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 
เฮ้ยนี่แกจะทำอะไรเหรอ เอ้าแกขังเราเหรอ
โอเคทุกคนเราก็ได้เป็นตามแผนแล้วนะครับเราก็หลอกเหยื่อเข้ามาได้แล้ว
เอ้า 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 อะไรของพวกแกวะ
โดดมา
เธออย่ามาทำจังซี่ใส่เฮาได้ไหม
คนนี้เขาบอกเขาหลอกยากแกแล้วก็แบบว่าใช้แบบว่าแบบให้เข้าไปข้างในหน่อยอะนะอ้อมคุ้มกันพี่ด้วยน้อง
ไอ้
อย่าให้พี่ตาย
ไอ้เหี้ย
เขาบอกเขาหลอกยากอ่ะทุกคนนี่แหละ
ไม่เป็นไรเรามีนี่
มีอะไร แล้วไงอ่ะ
โอ้ยตั้งผิด
แล้วไงอ่ะโอ้เขา
ตั้งผิด แกคิดว่าแกจะทำอะไรเราได้เหรอแกรู้ไหมว่าเราคือใคร
ก็คือช้าไง
เป็นคนสวยมากแล้วเป็นคนสวยมากเว้ยแล้วคนสวยมากมันจะมีบุญเว้ยว่ามีบุญเนี่ยมันจะแบบ
ไปแล้วนะพี่
<laughs> ใช่อ่ะมันไม่มีความเกี่ยวอะไรสักนิดนึง สักนิดก็ไม่มี
ทำไมก็เราเป็นคนมีบุญอย่างเงี้ยอุ้ยนี่
ดูเขาก็แบบ เนาะ ก็แบบโดนขังก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าตายก็คือเราตายก่อนแค่นั้นแหละ
อืม แกทำไมแกจะมาทำตัวจังซี่ไม่ได้นะเว้ยแกจะมา
รอแอร์ดรอปผม
อ๋อไม่ต้องพังไอ้วออมมันเป็นแบบว่าเป็นไอ้วอนี่มันจะเป็นซึกกึกซึกกึกให้พี่
ทำตัวซิงซิงอย่างเงี้ย <laughs> โลโหแล้ว ไหนบอกไม่กลัวไงบอกไม่กลัวตาย
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก กลัวที่สุดก็คือชักเดินออกไป
เธอ
<laughs> อย่าตกใจไป
ทำไมมันไปไม่ได้วะ
ก็แบบนะก็แบบ
เดี๋ยวองครักษ์เคลียร์ให้
นั่นแหละน้องที่เอาเองมาเพื่ออย่างนี้เลยนะเว้ย แต่ถ้าเองเอ้ยออมอย่าตายออม
เห็นไหมล่ะ
แตกแล้วพี่แตกแล้ว
สวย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 เฮ้ยออมมันแตกยังไงวะทำไมมันยิงจะได้วะ
แตกไปซะแตกไป แตกไปซะ
เรียบร้อยสวยสวยน้องรักสวยสวยสวยสาธุตรงนี้ขอนอกวง
ไป โอ้ย
เป็นอะไรอะ
โอ้ย
ชักไปแล้ว
เป็นคนสวย
<laughs> เขาอยู่ข้างในเขาโดนขังก็ยังพูดได้อะ
เนี่ยเธอเห็น
โอ้โหเล่นสดอะ
เธอเธอเธอพร้อมจะถูกเลโซนแตกเลยไหม
คนมันมีบุญวาสนา
พูดอะไรวะ
มันมีบุญวาสนาถ้ามันตกลงมาตรงเนี้ยก็คือว่าเป็นดวงของชาร์กอะดวงชาร์กไม่ดีแปลว่ามันลงใส่ชาร์กแต่แบ็คอยู่ตรงนี้ไง
เธอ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 เห็นขาอ่อนอันเย้ายวนของเราวะเธอปล่อยเรา
เราก็มีเนี่ยเห็นปะเนี่ย
เนี่ย ไหนไหน
เราตัด ก็เนี่ยเราตัดเอาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เนี่ยขาอ่อนอันเย้ายวนเนี่ยเราใส่นี่เธอนะ
ใช่เหรอ ออม เอากระสุนปืนพี่อะไรไปใช้ออม
เธอ
เอามาพี่เอามา
เธอเธอจะไม่หลงไหลเรา
กระสุนอะไรกระสุนอะไรกระสุนอะไร
พี่แบ็ค
<laughs> เธอสนใจเราหน่อย
พี่แบ็คอยู่ข้างใน
พี่
ดิเธอ
ดีๆนะพี่อยู่ข้างในดีๆนะพี่ แอร์ดรอปกำลังจะลงมา
ไอออม ใครโยนใครโยนใครโยน
อยู่ข้างในดีๆพี่
เอ้า ของใครวะของใคร
ออกได้ไงวะ
ของใคร
เฮ้ยเขามาขึ้นเขาก็ขึ้นเขาก็ขึ้น
โอ้ย
เฮ้ยพี่เชื่อว่ามันไม่ถูกหัวพี่นั่นไงเป็นไงล่ะอ๋อ เราก็แบบอยู่เฉยๆอะน้อง
เกือบพลาด
เกือบแล้วมั้ง
ไอออม
เคลจะรู้สึกออกไปได้ละ
แล้วเข้ามาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานอนได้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 
อะไรทำอะไรเนี่ย ทำอะไรสองชั้นเลยน้องรักนั่นแหละนั่นแหละ
พี่ดู แอร์เราเกือบตก
airdrop ตกบนหัวแล้วจะเอากันยังไงวะล่ะ
เฮ้ยพวกแกจะช่วยพวกแกก็ช่วยได้น้อยหน่อยได้ปะ
ไม่อะ
ฮะ
ดี
เธอเธอส่องเราใช่ปะเธอต้องนอนเนี่ยมาให้เราแบบมาเนี่ยเธอเห็นขาอ่อนอันเยาวยวนของเราปะ
ลืม อ๋อ ไม่สนไม่สนไม่สน
เนี่ยขาอ่อนอันเยา
ออกไปก่อนค่อยสนออกไปก่อน
ยวน เธอเธอเธอ
ออกไปก่อนค่อยสนตอนนี้ไม่สน
เธอเห็นเธอเห็น
ไม่เอาไม่พูดไม่
เธอเห็นขาอ่อนอันเยาวยวนของ
ไม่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 
เธอเธอสนใจเราหน่อยดิเออ
ไม่สนไม่สน
ต่อย <laughs> ต่อยกันนะ โอ้ยปล่อยเขาไปซะแน่ ขอสาธุขอให้มันเดี๋ยวฉันต้องมีสักวันฉันอยากจะเป็นคนฆ่าพวกแกเองพวกแกคิดว่าพวกแกเก่งนักเหรอฮะฮะ
ออมสบายไหมน้อง ออมเชื่อพี่ตรงนี้เราไม่โดน
อืม
ออมเชื่อพี่เพราะว่าข้างบน
ออมออม
มัน
ออม
ข้างบนมานี้
ออม ออม
ออมไม่ต้องคุยออมออมอยู่เฉยๆออมอยู่นิ่งๆ
ออม ออมคิดว่าพี่สวยปะ
อ อมอยู่นิ่งๆ โอ้
พี่ว่าพี่เป็นคนสวยคนหนึ่งเลยนะแบบเป็นคนสวยอ่ะ
มีลูกระเบิดสักลูกไหมเนี่ย
ฝากช่องเลยครับ
ฝากช่องเลยครับไอ้ออมไม่ใช่เวลาไหมเนี่ย
เฮ้ยปล่อยฉันไปจะปล่อยฉันดีๆไหม
อันนี้จะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร
แก จะเป็นคนสวย
เฮ้ย
ถึงแม้ว่าปกติก็เป็นคนสวยอยู่แล้วก็อยู่แล้วว่าเขา
ทุกคนที่ดูคลิปถึงตอนนี้นะครับก็คือ ชักเป็นคนสวยหรือเปล่าช่วยโหวตหน่อยนะถ้าชักเป็นคนสวยกด1ถ้าชักเป็นคนไม่สวยกด2ผมจะรอดูคอมเมนต์นะครับโอเคตามนี้
แกทำจังซี่
ป้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมาบักมาบัก มาบักมาบัก
ไม่น่า
เกือบเลย
ไม่น่าเลยกูไม่น่าเอามือปิดหน้าเลยโอ้ยพลาดเลย
เกือบแล้วเกือบแล้วโอเคนะตามนี้นะทุกคนถ้าสวยกด1ไม่สวยกด2
อืมไม่เราสวยเราสวยมากแล้ว
ป้า
เกมไอ้
เอ้า ไอ้อ้อออกมา เฮ้ยเรามาเล่นเอ้ยเรามาเล่นนี่ก่อนแบบว่าเข้าไปข้างในแล้วดักคนดักเอาปะ ทุกคนผมว่าผมแกล้งได้แค่นี้แหละนะครับ
พี่ พี่แบ็ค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 แบ็ค แบ็ค
ไร เออ
เอ้า
ออบอยมา โอ้ย มาเอากระสุนมาเอาไปเดียวโอ้ยขังอีกแล้วอีก
เมื่อกี้เฮ้ยพ่อมาช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนพ่อมา
ไม่ พ่อพ่อมา
พ่อมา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 
พ่อมาพ่อมาพ่อมา พ่อพ่อปาระเบิด
เรียวเรียว
พ่อปาระเบิดมาแล้วพ่อตัวระเบิดนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัว
ช่วยกันก่อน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 
ไหนพี่
ตัวนึงไงตัวนึงอะตัวผู้ชายวะ
ไหนอะ อีตัวนึง
นี่ไง
อยู่ไหนวะ
สวยนั่นแหละเยี่ยม
เป็นคนสวยอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวหรอก
ออมสวยมากออมสวยมากเมื่อกี้ออมยิงสวยมาก
เนี่ยมาวัดดวงมาวัดดวงไงว่าใครจะแตก
โอเคเดี๋ยวจะจบคลิปตอนเดี๋ยวจบคลิปวัดดวงนี้แล้วกันนะครับเนาะ
ได้เอามาวัดดวงกัน มาเรามาวัดดวง
<coughs> ผมว่าผมดวงดีผมว่าผมดวงดี
เฮ้ยมาอยู่ใกล้ๆกันดิ
<laughs> โอเคฝากติดตามช่องชักกับช่องออมด้วยนะครับโอเค
จั่วเรา
<laughs> คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เรานอนแล้วเราตายวะ ทำไมเรานอนแล้วเราตาย